สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักสวัสดี พบกับน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ เจอกันกับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ สิงหาคมวันพุธนะเจอกันอีกแล้วเมื่อวานต้องบอกเลยว่า โอ้โห เลขไม่เข้าเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้แก่กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขกันเลยนะครับ การจัดทำวิดีโอขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งนะครับหวยเวียดนามเท่านั้นนะฮะหวยฮานอยเท่านั้นเลยนะครับสามแปดเก้าหกศูนย์หลุดนะครับสำหรับฮานอยปกติเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกก็คือว่าหลุดนะครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี บอกผลไปน้ำตาจะไหลแปดศูนย์สี่หกศูนย์นะครับสำหรับฮานอยพิเศษหลุดครับ ชุดสุดท้ายนะฮะคือลาวสตาร์แปดแปดหกศูนย์เก้าหลุดครับผมคือเป็นประวัติการเลยนะฮะแบบที่ไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะสำหรับช่องผมเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์พูดคุยกับผมนะครับผมก็มีความสุขมากแล้วนะฮะที่ได้พูดคุยกับพี่ๆอ่ะยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกสี่กันครับเราเริ่มต้นที่ฮานอย วี ไอ พี กันก่อนเลยนะฮะอ่าฮานอย วี ไอ พี ออกรอบทุ่มครึ่งนะครับผมวันนี้ผมคิดว่าศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับต้องมีไม้เห็นครับนะฮะศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าครับหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสองท่านใดวิเคราะห์ตามไม่ทันนะครับจดตามกันไปได้เลยนะครับหนึ่งห้าศูนย์ห้าครับผมสามตัวมีอะไรกันบ้างครับพี่ๆฮะเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์หนึ่งปิดท้ายด้วยเจ็ดศูนย์เก้านะครับหลักร้อยให้เจ็ดตัวเด่นให้ศูนย์จ้ะนะครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวดเร็วทันใจพี่ๆท่านผู้ชม เอฟ ซี กันหรือเปล่านะฮะต่อมายี่สิบห้าสิงหาคมเช่นเคยครับผมนะฮะเป็นฮานอยพิเศษครับฮานอยพิเศษเนี่ยจะออกรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะจ๊ะจากการวิเคราะห์ผมคิดว่าห้าครับนะฮะห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับห้าสองนะฮะอ่ะห้าสาม ห้าสี่ปิดท้ายด้วยห้าหกครับสองตัวสุดท้ายเนี่ยจะกันเป็นสามหนึ่งแล้วก็สามศูนย์นะครับพี่ๆทุกท่านสามตัวกันดีกว่าครับแปดห้าหนึ่ง แปดห้าศูนย์ แปดห้าสองนะครับหลักร้อยให้แปดตัวเด่นให้ห้าจ้าการวิเคราะห์ชุดฮานอยพิเศษจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวดเร็วนะครับไวเหมือนโกหกกันเลยนะฮะยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับอันนี้จะเป็นลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ออกรอบเวลาอะไรเอ่ยนะครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับผมลาวสตาร์จากการวิเคราะห์ผมคิดว่าเก้าแล้วก็ศูนย์นะฮะเก้าห้า เก้าหก เก้าแปดครับเก้าศูนย์ไม่มีเพราะออกไปเมื่อวานนะครับนะฮะศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดครับปิดท้ายด้วยนะครับผมมั่นใจว่าเก้าจะต้องมาก็จะเป็นเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับพี่ๆทุกท่าน สี่เก้าห้าครับสี่เก้าหก สี่เก้าแปดนะครับชุดสามตัวนะฮะหลักร้อยให้สี่ตัวเด่นให้เก้านะจ๊ะ นะครับจบลงแล้วนะครับสำหรับการ วิเคราะห์นะฮะลาวสตาร์นะครับ มาถึงนะครับชุดฮานอยปกติกันบ้างเป็นชุดสุดท้ายกันแล้วนะฮะ สองห้าหกสี่ฮะ ฮานอยปกติครับออกรอบหกโมงครึ่งพี่ๆนะฮะ ให้หนึ่งครับผม นะครับหนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งสามหนึ่งเก้าปิดท้ายด้วยหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดวันนี้คือเน้นหนึ่งไปเลยนะฮะสามตัวครับสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ดครับหลักร้อยให้สี่ตัวเด่นให้หนึ่งครับผม การวิเคราะห์วันนี้จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่ะลืมไปชุดวิน <laughs> โอ้โห นะครับอ่าลืมนะครับชุดวินนะฮะ ทุกฮานอยเลยนะผมบอกไปเมื่อวานแล้วอ่าฮานอยทุกหน่อยเนาะจะได้แบบว่าพี่ๆเอาไปเล่นกันเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าครับผมนะฮะทุกหน่อยนะครับจับสามตัวกันเอาด้วยนะครับผม อ่าการวิเคราะห์วันนี้จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยจะไปไหนสวมแมสล้างมือกันด้วยนะครับผม